สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ เหลือ3คนผู้รอดชีวิตนะครับ หลังจากเกมนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราสิมา เอา <laughs> อย่างเอาด้ายใส่รูเข็มนะครับ ทุกคน ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าผู้ใดชนะนะ จะได้ แบงค์22ใบนะทุกคน
ไป
พร้อมหรือยังเอาวางลงวางลงวางลง ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่ม ทุกคนมาลุ้นกันนะครับ ว่าผู้ใดสิอันนั้นผู้ใดสิรอด เอาขึ้นไหมเอาขึ้นอย่าไปอันนั้นอยู่ใต้ ถือมาเอสอยู่เทิงพี่ อนุญาตให้ เด็ดได้ไหม มันจะง่ายเดี๋ยวไอเด็ดให้ไหม
เขาก็บเด็ด
เอา
เขาบเด็ดไปแบบนี้
ไป ทุกคนมาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้หรอ <laughs> ทุกคนเร็วมากครับไม่ทันคนที่สองเอานิมิต วางไว้ได้ที่หนึ่งแล้วเราลุ้นกันอีกสองคนครับผู้ใดสิ อันนั้นผู้ใดสิ ต่อคนที่สอง ทุกคน
แพ้แน่
เราได้คนชนะแล้ว โยโย่สู้ๆโยโย่ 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 โยโย่สู้ๆโยโย่
โอ้ยแพ้แน่ ได้แล้วครับ
ได้แล้วโอ้โหจบแล้วปรบมือ ดุกี้สู้ๆดุกี้
ง่ายเลยเดี๋ยวมีเลย
จะได้ไหมเนี่ย
โอเคแล้วนั่นดิ เอ๊ะเป็นเหลี่ยมๆสีแปรเดี๋ยวไม่
ดุกี้พอแล้วหมดเวลามันสิมอบรางวัลและสิมอบรางวัล
รางวัล
สิมอบรางวัล
ได้
ไม่ทันแล้วแพ้แล้วอ้าวมอบรางวัลนะครับทุกคนอ้าวนายมีน มอบรางวัลที่หนึ่ง2ใบ
ครับ 60เหรอ
โยโย่1ใบวันนี้โยโย่ได้เงินแล้วครับทุกคน มาลุงกี้
<laughs>
ลุงกี้ไ
ขนม
ด้รางวัลปลอบใจ
เย้
ขอบคุณครับ ปรบมือทุกคน
เย้เย้
ปรบมือ
ขนม
นี่ครับ
กว่าไป ได้40โอ้ได้60
อ้าวสรุปแล้วได้อะไรกันบ้าง
ขนมกับเงินชาวบาท
มิ้นได้เท่าไหร่มิ้นได้40
60
ได้60บ่มิ้นได้60 บาท โยโย่ได้จักบาท
ได้20
ได้20กับขนมห่อหนึ่งดูกี้ได้20กับขนมห่อหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้เราทั้ง3คนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
20
บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อใหม่พบกันใหม่ครับทุกคน โอ้โหเร็วมาก <laughs> เร็วมาก <laughs>